พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีฉัตรมงคลประจำปี 2558 วันนี้เวลา 10:33 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงณอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเพื่อประทับรถยนต์พระที่นั่งไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในโอกาสพระราชพิธีฉัตรมงคลประจำปี 2558 โดยตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินพระสกนิกรทุกหมู่เหล่าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดพร้อมกับเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้อง เวลา 10:12 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินผ่านพระบรมวงศานุวงศ์ไปด้านหลังพระแท่นนพดลมหาเศวตฉัตรทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาจากนั้นสมเด็จพระราชาคณะถวายศีลและพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ 20 รูปถวายพรพระจบแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงประเคนจตุปัจจัยแทนเครื่องไทยธรรมแด่สมเด็จพระราชาคณะแล้วทรงยืมประเคนจตุปัจจัยแทนเครื่องไทยธรรมแด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาจากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทพยดารักษานพดลมหาเศวตฉัตรสิริราชกกุธภัณฑ์พระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่หน้าพระแท่นนพดลมหาเศวตฉัตรซึ่งประดิษฐานเครื่องสิริราชกกุธภัณฑ์เสร็จแล้วเจ้าพนักงานปิดพระวิสูตรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโคมพระพุทธปฏิมาชัยวัดประจำรัชกาลที่ด้านหลังพระแท่นนพดลมหาเศวตฉัตรขณะที่ทหารบกทหารเรือทหารอากาศได้ยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละ 21 นัด จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินกลับโรงพยาบาลศิริราชโดยตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินกลับมีประชาชนรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จกันอย่างเนืองแน่น โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการสมโภชนพดลมหาเศวตฉัตรสิริราชกกุธภัณฑ์ในการนี้ทรงพระสุรายเครื่องสิริราชกกุธภัณฑ์พระราชลัญจกรและพระครุฑผ้าทองคำประจำรัชกาลที่พระแท่นนพดลมหาเศวตฉัตรและเสด็จพระราชดำเนินไปยังที่ประดิษฐานพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลเสร็จแล้วสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงโคมพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลที่ด้านหลังพระแท่นนพดลมหาเศวตฉัตรและประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับในการนี้พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาทรงร่วมในการสมโภชนพดลมหาเศวตฉัตรสิริราชกกุธภัณฑ์ด้วย